รีวิวเครื่องเล่นวิทยุแบบวินเทจนะครับ เป็น FM AM นะครับ เป็นยี่ห้อ SANYO นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมดสี่ก้อนนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ DC ได้นะครับหกโวลต์ลบในนะครับ มีแบรนด์ FM AM นะฮะ เป็นโมเดล อาร์ พี นะครับ อาร์ พี ขีดห้าพันนะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้มันจะเขียน FM ถึง แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อยจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ด้านหลังเขียนถึง หนึ่งร้อยแปด นะฮะ ตามสเปค FM นะฮะ แต่ว่าด้านหน้าจะถึงแค่ เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะนะสำหรับหน้าปัดนะฮะ เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน เอ เอ็ม ก็เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ หน้าปัดไม่ตรงกับสเปคที่ให้มานะครับ แต่แต่ผมได้ทำการจูนกันอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เนี่ยรับได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ด
เคยคิดไหมว่าถ้าคุณอายุ หกสิบห้า ปี คุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง
นะฮะ อันนี้
Welcome aboard Thai เราดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของทุกความทรงจำตลอด
จะดูตรงนี้นะครับ
หกสิบห้าปีจากรุ่นสู่รุ่น
เข็มเอฟ เอ็มนะนี่เข็มเอ เอ็ม
และเดินทางไปพร้อมกับคุณในทุกช่วงเวลา
อันนี้จะเป็นเข็ม เอฟเอ็ม นะ อันนี้จะเป็นเข็มเอ
การบินไทยขอขอบคุณจากใจ
เอ็มนะครับ
ขอบคุณที่ไว้วางใจให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเสมอมาเราจะยังคงอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป
สุดที่เก้าสิบแต่ว่าตัวนี้จะเป็นคลื่นหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับนี่ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า บางครั้ง
นะครับ
ก็เริ่มต้นจากสิ่ง
เทสให้ดูว่าถึง หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะสำหรับเครื่องนี้สุดๆแหละนะฮะ จะรับได้ทุกคลื่นนะฮะ แค่หน้าปัดหน้าปัดไม่ตรงนะฮะ จะเริ่มรับตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยประมาณนะฮะ เสาเอาขึ้นนะ
เนี่ยเขาจะส่งภาพไปที่เอางี้เขาจะส่งใบสั่งไปหาคุณที่บ้าน
สูงสุดเลยนะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ก็รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราจนถึง ร้อย พันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์
และจัดกิจกรรมวิชาการอิสลามทั่วประเทศ
เสียงดีมากนะครับ มี
รายละเอียดจะนำเสนอต่อไป
เอ เอฟ ซี on off นะครับ แล้วก็โทนก็ปรับ High Low ได้นะครับ อันนี้เปิดปิดปิดตรงนี้นะ เปิดตรงนี้นะ ตรงนี้หาคลื่น มีใส่ของแขนนะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ตัวนี้หน้าปัดออกแบบมาเท่มากนะฮะนะฮะ เป็นแนวทะแยงนะครับ หน้าปัดสวยมากนะครับ นะครับรื้อขึ้นใช้ไฟได้ด้วยนะครับ
คงไม่ตลกแน่ๆ
F
พบเจอปัญหาถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือไม่ได้รับความ
ปิดเครื่องก็ปิดมาตรงนี้นะสำหรับการใส่ถ่านให้กดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเด้งขึ้นนะครับ เนี่ยฮะการใส่ถ่านก็มีรูปให้ดูตามนี้นะครับ เวลาใส่เสร็จก็ปิดลงไปก็มันก็จะหยุดเลย เวลาเอาออกก็กดปุ่มแดงนะเขาจะเด้งขึ้นนะครับโอเคครับจบการรีวิวขอบคุณครับ